เริ่ม สวัสดีครับ ร้าน DD-Accessories นะครับ วันนี้มารีวิว Daylight Ranger 22 นะครับ ตัว Next Gen ของ XLT XL ใส่ได้หมดนะครับ ตัว Wildtrak ไม่ได้ อันนี้คือไฟหรี่นะ ไฟหรี่เอาใหม่อีกที ลองใหม่ จะเป็นไฟวิ่งอย่างนี้ นี่คือตอนมันเลอะมันติดนะครับ โอเค ต่อไปเป็นไฟ อันนี้เป็นไฟ drop นะครับ ต่อเป็นไฟ drop ต่อไปเป็นไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟวิ่งนะครับ โอเค โอเค สายไฟก็จะมีตามสีตามนี้ ดำเป็นดิน แดงเป็นไฟหรี่ เป็นออโต้นะครับ น้ำเงินเป็น drop แล้วก็เลี้ยว2เส้น สนใจก็สอบถามตามไลน์ด้านข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ของใหม่ๆนะครับ